วิธีการเลือกคู่ค้าวงการทุเรียนยังไง ไม่ให้โดนหลอก หลายๆ คนนะคะ คิดที่จะเข้ามาทำวงการส่งออกทุเรียนเนี่ยค่ะ ก็จะกังวลมากๆเลย ฉันต้องรู้อะไร ต้องแบบไปเจอใคร มันไม่ใช่แค่แบบคนที่ส่งออกอย่างเดียวนะคะ ชาวสวน คนที่ตัด คนที่ทำส่งออกหรือแม้แต่ทั้งผู้ประกอบการรวมทั้งเกษตรด้วยอะค่ะ คือมันมีหลายขั้นตอนมากๆเลยค่ะ ในการที่เราจะทำทุเรียนส่งออก ดังนั้นนะคะ ถ้าใครที่จะเริ่มทำส่งออกใหม่ๆ ปัญหาเหล่านี้ก็จะเป็นที่กังวลมากๆเลย การทำทุเรียนส่งออกอะค่ะ เราไม่สามารถทำคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราจำเป็นจะต้องมีคู่ค้าที่ไว้ใจได้คำถามคือ แล้วเราจะไปหาคู่ค้าที่ไว้ใจได้ มาทำธุรกิจกับเราได้ยังไง ประสบการณ์ส่วนตัวของ Queen O นะคะ ตอนที่เข้ามาเริ่มทำวงการส่งออกใหม่ๆเนี่ยก็กลัวเหมือนกันค่ะ ไม่ต่างจากคุณเลย แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่า Queen O ได้เข้ามารู้จักกับพี่ที่เป็น partner นะคะ แล้ว Queen O เนี่ยค่ะก็ลองไปคุยกับเขา สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าเราจะต้องรู้นะคะว่าคนเนี้ยที่เราจะไปหาเขาไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหนหนึ่งคือเขาตอบคำถามกับเราได้ตรงประเด็น เขามีความรู้ขั้นตอนต่างๆ แล้วเขาก็สามารถบอกปัญหาด้วยนะคะ ว่าเราจะเจออันนั้นเราจะเจออันนี้ แน่นอนค่ะว่าปัญหาในการส่งออกเนี่ยมันจะมีทุกวัน แต่อย่างน้อยๆเนี่ยค่ะ การที่เราได้พูดคุย มันจะทำให้เราเห็นนิสัยทำให้เรารู้จักว่าตัวตนของเขาเป็นยังไง ใครไว้ใจได้ ใครมีความรู้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย จะโดนหลอกหรือไม่โดนหลอกก็อยู่ที่ข้อนี้ค่ะ ควีนโอจะบอกว่าคุณสามารถที่จะดูในออนไลน์ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้มันจะมีคนที่ออกมาให้ความรู้ คนที่อยู่ในกลุ่มต่างๆนะคะ กลุ่มส่งออก ชาวสวน กลุ่มสายตัด คุณสามารถที่จะเข้าไปดูค่ะว่าเขาโพสต์อะไร เขาให้ความรู้มากน้อยแค่ไหน ที่สำคัญนะคะ ใครที่สามารถที่จะเอาหน้าตัวเองออกมาหน้ากล้องเนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นคนที่เชื่อถือได้ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยค่ะ การที่เอาหน้าตัวเองออกกล้องเนี่ย ถ้าเกิดว่าโกง ถ้าเกิดว่าเชื่อถือไม่ได้เนี่ย เขาจะตามตัวถึงบ้านแล้วก็จะหมายหัวไว้ได้เลย มันก็จะเป็นการที่เราสามารถคัดกรองได้นะคะ บางครั้งอะค่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มธุรกิจด้วยการที่จะไปเอาอย่างเดียวอะค่ะ แต่ใครที่สามารถให้ข้อมูลให้ความรู้หรือแบ่งปันอะไรบางอย่าง ควีนโออยากจะให้ดูตรงนี้มากกว่าค่ะ เพราะว่าใครที่ออกมาให้ข้อมูลให้ความรู้แบบไม่กักเลยอะค่ะ คนนั้นเนี่ยจะไม่ได้หวงความรู้ เขาจะมีความจริงใจในการที่จะทำส่งออกกับเราอะค่ะ ยังไงก็ลองเอาเคล็ดลับตรงนี้ค่ะ เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ในการที่คุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจส่งออก ในการที่คุณจะหาคู่ค้ามาได้ค่ะ ควีนโอก็ได้ใช้วิธีนี้ทำกับตัวเองมาแล้ว แล้วก็มัน work มาก มันไปได้ดีเลยค่ะ ในวงการทำธุรกิจ ยังไงก็ลองเอาข้อมูลตรงนี้ค่ะ ไปลองปรับกับคุณดูนะคะ การเริ่มต้นทำส่งออกทุเรียนไม่ได้ยาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า Queen O Queen of Fruit ค่ะ